สวัสดีครับ ท่านผู้ปกครองและลูกๆนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยสมบูรณ์กุลกันยา ที่รักทุกคนครับ กระผมนายเสรี อินทร์คงผู้อำนวยการโรงเรียน ขอยินดีต้อนรับท่านผู้ปกครองลูกๆนักเรียน สู่ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 ด้วยความยินดียิ่งครับ ก่อนอื่น ผมต้องขอแสดงความห่วงใยไปยังผู้ปกครองและลูกๆนักเรียนของพวกเราทุกคน ปัจจุบันสถานการณ์โควิดมีความรุนแรงมากขึ้น ก็อยากให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรง มีจิตใจที่เข้มแข็ง แล้วก็สามารถผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับสำหรับในวันนี้กระผมอยากจะสื่อสารไปยังท่านผู้ปกครองและลูกๆนักเรียนทุกคนในเรื่องของการเปิดภาคเรียนปีการศึกษา 2564 เรื่องของรายงานความก้าวหน้าและแนวทางในการพัฒนาโรงเรียนในปีการศึกษานี้นะครับ รวมถึงโรงเรียนยินดีรับฟังความคิดเห็นของท่านผู้ปกครองนักเรียน ข้อเสนอแนะต่างๆ เพื่อที่จะช่วยกันพัฒนาโรงเรียนพัฒนาการศึกษาของเราให้มีความเจริญก้าวหน้า ท่านผู้ปกครองครับ ในสถานการณ์โควิด -19 ซึ่งส่งผลกระทบไปทั่ว ทุกคนได้รับผลกระทบ แม้แต่วงการศึกษา อาจจะต้องมีการเลื่อนการเปิดภาคเรียน มีการจัดการเรียนการสอนที่แตกต่างออกไปจากปกติ อันนี้โรงเรียนให้ความสำคัญครับ โรงเรียนจึงได้ออกแบบที่จะจัดการศึกษาให้ได้ในสถานการณ์แบบนี้ให้นักเรียนได้เรียนรู้ แล้วก็ยังคงคุณภาพเช่นเดิมโรงเรียนจึงกำหนดการจัดการเรียนการสอนในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 เป็น 2 ช่วงครับ ช่วงแรกคือระหว่างวันที่ 1 ถึงวันที่ 11 มิถุนายน ก็จะให้นักเรียนเรียนอยู่ที่บ้าน ช่วงที่ 2 คือตั้งแต่วันที่ 14 มิถุนายน จะให้นักเรียนมาโรงเรียนครับ แล้วก็อาจจะมาแบบเต็มที่ทั้งหมด หรืออาจจะแบ่งครึ่งนักเรียน อันนี้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะครับ ในส่วนของการจัดการเรียนการสอนระหว่างวันที่ 1 ถึงวันที่ 11 โรงเรียนได้เตรียมการไปแล้วบางส่วน แล้วก็จะสื่อสารถึงนักเรียนและผู้ปกครองในวันนี้นะครับ เข้าใจว่านักเรียนส่วนใหญ่ก็จะมีความพร้อม คุณครูก็เตรียมพร้อมแล้วครับแต่นักเรียนม.1 ซึ่งเข้าใหม่ก็อาจจะต้องใช้เวลาแต่โรงเรียนก็จะใช้วิธีสื่อสารไปยังนักเรียนและผู้ปกครองอย่างปัจจุบันทันด่วนนะครับเพื่อให้มีความพร้อมในการเรียนรู้ในการจัดการเรียนการสอนนะครับ ในวันที่ 1 ถึงวันที่ 11 โรงเรียนก็จะออกแบบการจัดการเรียนรู้แบบผสมผสานนะครับ ก็คือนักเรียนที่มีความพร้อมที่จะออนไลน์ได้ด้วยสื่ออิเล็กทรอนิกส์ต่างๆโรงเรียนก็จะเน้นวิธีนั้นแต่ในกรณีที่นักเรียนไม่สามารถที่จะเตรียมความพร้อมวัสดุอุปกรณ์ได้หรืออาจจะมีช่องว่างในเรื่องของ อินเทอร์เน็ตหรือในเรื่องความพร้อมด้านต่างๆนะครับโรงเรียนก็จะพยายามออกแบบให้ทุกคนได้เรียนรู้เช่นเดียวกันนะครับ วิธีการที่จะจัดการเรียนการสอนในช่วงแรกคือระหว่างวันที่ 1 ถึงวันที่ 11 นะครับ โรงเรียนก็เลือกใช้อย่างน้อย 3 วิธีครับ วิธีที่ 1 ก็คือการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ ซึ่งขณะนี้โรงเรียนได้ออกตารางให้คุณครูแต่ละวิชา รับทราบและก็เตรียมความพร้อมในเรื่องของการจัดการเรียนการสอน ส่วนนักเรียนและผู้ปกครองขณะนี้โรงเรียนก็ได้แจ้งตารางเรียนไปในเว็บไซต์ของโรงเรียนแล้วนะครับ ทีนี้คุณครูเองก็จะได้ออกแบบให้นักเรียนได้เข้ามาเรียนรู้ ซึ่งวิธีนี้นะครับวิธีการเรียนการสอนแบบออนไลน์เนี่ยมันจะเป็นลักษณะของการถ่ายทอดสด แล้วก็นักเรียนสามารถโต้ตอบหรือถามตอบกับคุณครูและเพื่อนๆได้นะครับ ซึ่ง เครื่องมือในการเรียนแบบนี้ก็อย่างเช่นโปรแกรม Google Meeting หรือโปรแกรม Zoom นะครับซึ่งคุณครูเราก็ได้ผ่านการอบรมและก็ใช้มาแล้ว1ปีการศึกษานะครับ ส่วนวิธีที่ 2 ก็คือวิธี On Demand อันนี้เป็นลักษณะของการนำเนื้อหานำข้อสอบนำใบงานไปแขวนไว้ในระบบอินเทอร์เน็ตเช่นเดียวกันนะครับโดยผ่าน Google Classroom ซึ่งข้อดีอย่างหนึ่งก็คือนักเรียนสามารถเรียนได้ ทุกที่ทุกเวลาแล้วก็ขึ้นอยู่กับความสามารถในการเรียนรู้ของนักเรียนบางคนอาจจะเรียนได้เร็วบางคนอาจจะเรียนได้ช้าหรือบางคนอาจจะช่วงเวลาไหนสะดวกก็สามารถเรียนได้ ซึ่งผมเข้าใจว่าวิธีนี้นะครับเป็นวิธีที่คุณครูส่วนใหญ่จะเน้นใช้กับนักเรียน สำหรับวิธีแรกนั้นอาจจะมีบางคาบบางช่วงเวลานะครับแต่วิธีนี้สามารถใช้ได้ตลอดนะครับ ส่วนวิธีที่ 3 ครับคือวิธี on hand อันนี้หมายถึงว่าเป็นการจัดการเรียนการสอนที่ครูนำส่งเอกสารไปยังนักเรียน อาจจะส่งผ่านทางไลน์ส่งผ่านทางเว็บไซต์ แล้วก็นักเรียนเนี่ยไปเรียนรู้ แล้วก็นักเรียนทำใบงานส่งคุณครูนะครับ หรือถ้าเป็นไปได้บางรายวิชาอาจจะนัดแนะนักเรียนมารับที่โรงเรียนนะครับ แต่อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ ข้อจำกัด แล้วก็ความพร้อมของคุณครูแต่ละท่านนะครับ แต่อย่างไรก็ตามครับทั้ง 3 วิธีนี้ก็จะให้มีการเรียนการสอนเกิดขึ้น แล้วก็ให้มีการเรียนการสอนที่มีคุณภาพมากที่สุดนะครับ แล้วก็นักเรียนทุกคนได้รับการเรียนรู้ ผมทวนอีกครั้งนะครับ ในวันที่ 1 ถึงวันที่ 11 โรงเรียนจะให้นักเรียนเรียนอยู่กับบ้าน โดยใช้วิธีการผสมผสาน คือวิธีออนไลน์ ครูอาจจะใช้ Zoom Google Meet ในการ จัดการเรียนการสอนกับนักเรียนแบบถ่ายทอดสดโต้ตอบได้ กับวิธีที่ 2 คือวิธี On Demand เอาเนื้อหาไปแขวนไว้บนอินเทอร์เน็ต Google Classroom นักเรียนก็สามารถเลือกที่จะเรียนช่วงเวลาไหน เรียน ข้อมูลอะไรบ้างทำแบบฝึกหัดทำข้อสอบส่งงานนะครับ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งสำหรับคนที่ไม่สะดวกในเรื่องของสื่ออิเล็กทรอนิกส์หรือระบบอินเทอร์เน็ต ก็จะเน้นวิธี on hand ก็คือครูอาจจะแจกเอกสาร แจกใบงาน แล้วก็มีการนำส่งนะครับ ซึ่งมีหลายๆช่องทาง ทั้งหมดนี้ก็คือต้องการให้ลูกหลานเรา หรือนักเรียนของเราได้เรียนในระหว่างวันที่ 1 ถึงวันที่ 11 นะครับ ส่วนขั้นตอนต่อไปคือวันที่ 14 มิถุนายน ก็อาจจะมีการจัดการเรียนการสอนแบบออนไซต์ก็คือให้นักเรียนมาโรงเรียนครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะครับ ถ้าสถานการณ์ดีขึ้นก็เหตุการณ์นี้อาจจะเกิดขึ้นได้ หรือถ้าสถานการณ์ยังไม่ดีขึ้น ก็อาจจะมีการแบ่งครึ่งนักเรียนมาโรงเรียน หรืออาจจะต้องเรียนแบบออนไลน์ต่อนะครับ ก็ขอภาวนานะครับ อยากให้สถานการณ์ดีขึ้น และนักเรียนจะได้มาโรงเรียน เพราะคณะครูบุคลากรเตรียมพร้อมที่จะต้อนรับลูกๆนักเรียนทุกคนสู่โรงเรียนนะครับ ประการต่อไปครับที่อยากจะสื่อสารกับผู้ปกครองและลูกๆนักเรียนนะครับ ในการจัดการศึกษาของโรงเรียน ในภาคเรียนที่ผ่านมานะครับ ถือว่าโรงเรียนของเราประสบความสำเร็จในหลายๆด้าน โดยเฉพาะผลการสอบโอเน็ตในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ซึ่งปรากฏว่าโรงเรียนเรามีผลการสอบโอเน็ตอยู่ในลำดับที่ 2 ของจังหวัดสงขลานะครับ แล้วก็อยู่ในลำดับที่ 6 ของภาคใต้ ซึ่งในอนาคต ถ้าเรามีความมุ่งมั่นในการพัฒนาการเรียนการสอนในการพัฒนาการศึกษาของลูกๆนักเรียนนะครับ เราก็อาจจะขยับ ไปในระดับที่ 5 ที่ 4 นะครับผมตั้งความคาดหวังไว้แบบนั้นนะครับ นอกจากนั้นครับ ก็นักเรียนเราเป็นที่น่ายินดีนะครับ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ผลการสอบโอเน็ตมีนักเรียนได้คะแนนวิชาคณิตศาสตร์เต็ม100คะแนนนะครับ นอกจากนั้นผลการสอบเข้ามหาวิทยาลัย เรามีนักเรียนที่สอบติดคณะแพทยศาสตร์ นักเรียนที่สอบติดคณะและมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงนะครับ ซึ่งขณะนี้นักเรียนบางส่วนก็ก้าวเข้าสู่สถาบันอุดมศึกษาแล้วอีกบางส่วนก็รอการประกาศผลนะครับแล้วก็ในอนาคตก็จะได้ร่วมแสดงความยินดีเพราะลูกๆนักเรียนของเราเกือบ 100% แล้วครับที่สามารถสอบเข้ามหาวิทยาลัยได้ ท่านผู้ปกครองครับในการรายงานผลการจัดการศึกษา ผมก็อยากจะควบคู่ไปกับแนวทางการพัฒนาโรงเรียนไปด้วยเลยนะครับ สิ่งที่ผมนำมาเป็นนโยบายในการจัดการศึกษาก็จะเน้น 6 วาระของสพม.นะครับซึ่งจะเป็นแนวทางในการ ดำเนินโครงการกิจกรรมหรือพัฒนานักเรียนในทุกๆด้าน โดยเฉพาะเรื่องแรกคือคำว่าโรงเรียนสวย โรงเรียนก็พัฒนาให้มีอาคารสถานที่วัสดุอุปกรณ์ ภูมิทัศน์แหล่งเรียนรู้ต่างๆนะครับให้มีความพร้อมโดยเฉพาะห้องคอมพิวเตอร์ซึ่งเป็น สื่อในการเรียนรู้เครื่องมือในการเรียนรู้ที่สำคัญในปัจจุบันนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นนะครับโรงเรียนก็ได้ปรับปรุง ระบบบัตรโรงอาหารซึ่งที่ผ่านมานั้นโรงเรียนได้ใช้คูปอง สร้างความลำบากให้กับนักเรียนในการเก็บรักษาแล้วก็ ในการนับคูปองก็เป็นภาระของโรงเรียนนะครับ จึงใช้วิธีบัตรนักเรียนใบเดียวสามารถที่จะซื้ออาหารจากโรงอาหารแล้วก็ผู้ปกครองก็สามารถที่จะรับทราบได้ว่าวันนี้บุตรหลานของท่านจ่ายค่าอาหารไปกี่บาทมีเงินเหลืออยู่ในบัตรเท่าไหร่นะครับโดยผ่านแอปพลิเคชันซึ่งผู้ปกครองสามารถติดตามนักเรียนได้ทั้งเรื่องการมาโรงเรียนและก็เรื่องของการใช้จ่ายในโรงเรียนนะครับ ประการที่2ครับในเรื่องของการบริหารจัดการที่ดี ซึ่ง ผมจะยึดหลักการบริหารโดยยึดหลักธรรมาภิบาลเน้นการมีส่วนร่วมมีความโปร่งใสตรวจสอบได้และที่สำคัญครับในปีการศึกษาที่จะถึงนี้โรงเรียนได้ทำแผนพัฒนาคุณภาพระยะ3ปีกำหนดเป้าหมายที่จะพัฒนาเพื่อเป็นหลักในการขับเคลื่อนนโยบายนะครับ แล้วก็ปีนี้เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับนักเรียนผู้ปกครองแล้วก็ชุมชนนะครับโรงเรียนจึงกำหนดให้ครูได้ทำพันธสัญญาพัฒนาผู้เรียนเป็น MOU ระหว่างครูกับโรงเรียนเพื่อที่จะกำหนดเป้าหมายทั้งในด้านเป้าหมายด้านคุณภาพผู้เรียนด้านการจัดการเรียนการสอนด้านการดูแลช่วยเหลือนักเรียนด้านการเรียนรู้การพัฒนารวมถึงด้านภาคีเครือข่ายต่างๆเพื่อให้ครูได้ รับรองกับโรงเรียนแล้วก็เดินตามนั้นเมื่อจบปีการศึกษาจบภาคเรียนก็จะรายงานผลเป็นไปตามเป้าหมายหรือไม่นะครับมีปัญหาอุปสรรคอะไรบ้างและแนวทางในการพัฒนาครับ ประการที่3ครับเรื่องครูมืออาชีพผมเองก็มีความมุ่งมั่นที่จะส่งเสริมพัฒนาคุณครูให้เป็นมืออาชีพครับโดยมีคำขวัญของผมที่ว่าเรียนรู้จากงานประสบการณ์แบ่งปันเรียนรู้ร่วมกันสร้างสรรค์องค์กรเราคุณครูก็จะยึดคำขวัญนี้แหละครับในการพัฒนาตนเองพัฒนาการเรียนการสอนโดยเฉพาะกิจกรรม PLC ซึ่งเป็นกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพเพื่อให้ครูได้พัฒนาร่วมกันนะครับหรือการจัดอบรมต่างๆปัจจุบันนี้มีการอบรมออนไลน์ก็ให้ครูได้สมัครแล้วก็เข้ารับการอบรมนะครับ และที่สำคัญอีกประการหนึ่งครับโรงเรียนเราได้รับการคัดเลือก เป็นโรงเรียนศูนย์ SCEC ในการพัฒนาด้านภาษาและคอมพิวเตอร์ของจังหวัดสงขลาโดยเฉพาะโซน เขตพื้นที่การศึกษา 2คุณครูในเขตพื้นที่การศึกษา 2และโรงเรียนมัธยมในเขตพื้นที่การศึกษา 2ก็จะได้รับการพัฒนาในเรื่องของภาษาและคอมพิวเตอร์โดยโรงเรียนเราเป็นศูนย์เพราะนั้นสิ่งนี้ก็จะเอื้อประโยชน์กับคณะครูของโรงเรียนและก็การจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนครับ ประการที่4ครับเราต้องการสร้างให้นักเรียนเป็นคนเก่ง ส่วนหนึ่งผลโอเน็ตก็ต้องมีผลออกมาดี มีคุณภาพแล้วก็เทียบเคียงกับโรงเรียนอื่นๆแล้วเราไม่ด้อยกว่า ในการพัฒนาโรงเรียนการพัฒนานักเรียนตามศักยภาพ ขณะนี้โรงเรียนกำหนดหลักสูตรให้นักเรียนระดับชั้นม.ปลาย มีความสามารถที่ แตกต่างออกไปยกตัวอย่างเช่นแผนการเรียนวิทย์วิศวะนักเรียนที่สนใจด้านวิศวะก็มาเข้าสู่แผนการเรียนนี้ ในปีการศึกษานี้นะครับกำลังจะเริ่มแล้วก็นักเรียนระดับชั้นม.ต้นก็จะจัดนักเรียนตามศักยภาพอาจจะมีห้องเรียนด้านภาษาอังกฤษห้องเรียนด้านคอมพิวเตอร์ห้องเรียนด้านดนตรีกีฬาศิลปะตามความสามารถของนักเรียนครับ ประการที่ 5 ครับก็คือต้องการสร้างให้เด็กเป็นเด็กดีครับ โดยผ่านโรงเรียนคุณธรรมโครงงานคุณธรรมนักเรียนของเราก็จะเป็นคนที่มีคุณธรรมแล้วก็จะเอื้อประโยชน์ต่อการสร้างนักเรียนให้มี portfolio ในด้านคุณลักษณะต่างๆใช้ประกอบในการเข้าศึกษาต่อใช้ประกอบในการแสดงตัวตนว่าเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถมีทักษะชีวิตแล้วก็ถ้านักเรียนของเราสามารถก้าวไปสู่นักเรียนรางวัลพระราชทานได้โรงเรียนก็จะมีเกียรติมีศักดิ์ศรีที่สามารถส่งเสริมนักเรียนไปสู่นักเรียนรางวัลพระราชทานครับ ประการที่ 6 เป็นประการสุดท้ายครับโรงเรียนก็ต้องการนักเรียนอยู่ในโรงเรียนอยู่ในสังคมอย่างมีความสุขนะครับก็จะเน้นโครงการโรงเรียนคุณธรรมนักเรียนมีโครงงานคุณธรรมสร้างคุณลักษณะที่ดีให้กับลูกๆนักเรียนนะครับแล้วก็เน้นการเสริมสร้างทักษะชีวิต การ พัฒนาให้นักเรียนมีคุณลักษณะ อันพึงประสงค์ และนอกจากนั้นนะครับก็เน้นเรื่องความปลอดภัยในโรงเรียนทั้งด้านยาเสพติดด้านความรุนแรงแล้วก็ การป้องกันอุบัติเหตุต่างๆนะครับสิ่งเหล่านี้โรงเรียนกำหนดเป็นเป้าหมายที่จะเกิดขึ้นในโรงเรียนและเป็นแนวทางและนโยบายที่สำคัญของโรงเรียนครับ สำหรับการมาโรงเรียนของนักเรียนนะครับในกรณีที่มีการเปิดเรียนก็อยากให้ท่านผู้ปกครองได้กำกับบุตรหลานของท่านนะครับ การมาโรงเรียนก็ต้องมาทันตามระยะเวลาได้มีโอกาส ร่วมกิจกรรมหน้าเสาธงได้พบปะทักทายกับคณะครู แล้วก็สิ่งที่เรื่องสำคัญก็คือนักเรียนต้องไปแบบตามระเบียบของโรงเรียนนะครับแล้วก็ผู้ปกครองเองเมื่อโรงเรียนมีกิจกรรมก็อาจจะต้องมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษามีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆนะครับ แล้วก็ในสภาวะปัจจุบัน คณะครู ท่านผู้ปกครองและนักเรียนเองก็ต้องร่วมมือกันนะครับในการปฏิบัติตามมาตรการของการแก้ปัญหาโควิดของสาธารณสุขนะครับเพื่อความปลอดภัยของตนเองและทุกคนนะครับ ท่านผู้ปกครองครับ ในเรื่องการเปลี่ยนแปลงต่างๆของโรงเรียนผมเข้าใจว่ามีหลายช่องทางนะครับที่โรงเรียนจะสื่อสารให้ผู้ปกครองได้รับทราบ แล้วก็มีหลายช่องทางเช่นเดียวกันที่ผู้ปกครองก็สามารถติดต่อประสานงานมายังทางโรงเรียนนะครับ เพื่อรายงานความก้าวหน้าเพื่อมีข้อเสนอแนะต่างๆอันนี้โรงเรียนยินดีครับแล้วก็ถ้ามีเปลี่ยนแปลงอย่างไรมีแนวทางที่โรงเรียนกำหนดอย่างไรก็จะสื่อสารกับผู้ปกครองเป็นช่วงๆนะครับ ครับ ท่านผู้ปกครองครับ ท้ายที่สุดนี้นะครับกับผมในนามของตัวแทนคณะผู้บริหารคณะครูและบุคลากร รวมถึงภาคีเครือข่ายต่างๆ ของเรียนนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ท่านผู้ปกครองลูกๆนักเรียนทุกคนนะครับ ประสบแต่ความสุขความเจริญ ปลอดภัยจากโควิด -19 แล้วก็ร่วมมือกันนะครับในการพัฒนาการศึกษาเพื่อให้บุตรหลานของเรามีคุณภาพตามที่แต่ละครอบครัวมีความมุ่งหวัง สวัสดีครับ